สรุปผลการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2568 ขั้นวางแผน การขออนุญาตจัดกิจกรรม ขออนุมัติใช้เงินตามแผนปฏิบัติการ การขอความอนุเคราะห์วิทยากรจากวิทยาลัยการอาชีพนครปฐม ขั้นดำเนินการ การใช้ระบบจัดการรายวิชาเลือก โดยให้นักเรียนเลือกรายวิชาตามความสนใจผ่านระบบสติวเดนท์แคร์ โดยประกอบไปด้วย 5 กลุ่มเรียนดังนี้ 1. งานผ้าและการตัดเย็บ 2. งานช่างผลิตภัณฑ์ 3. การทำบัญชีเบื้องต้น 4. คาร์แคร์คลินิก และ 5. อาหารสร้างรายได้ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวันศุกร์คาบที่ 7 และ 8 ขั้นตรวจสอบผลการดำเนินงานและพัฒนาแนวทางการปรับปรุง ในภาพรวมอยู่ในระดับมากทุกรายการ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม นักเรียนอยากให้มีกิจกรรมทางอาชีพด้านกีฬา